One, two, three, come on!
Come on, come on.
อ่าครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวเครื่องอาการนี้นะ ไหม ครับ จะเกิดได้กับมือถือแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ จะมีอาการเปิดเครื่องขึ้นมา แล้วก็จะมีอาการรีสตาร์ทนะครับ แล้วก็จะติดขึ้นมาใหม่แบบนี้นะครับ อ่าสาเหตุนะครับ เนื่องจากว่าอ่าตัวเครื่องนะครับ โดนน้ำเห็นไหมผมแกะขึ้นมาปุ๊บนะครับ มาดูด้านหลังกันตัวนี้เป็น vivo นะครับ อ่าเห็นไหม อาการก็คือ มีรอยคราบน้ำเห็นไหม แล้วก็สิ่งที่สำคัญจะอยู่ตรงด้านนี้ครับ ด้านข้างนี้เห็นไหม ครับ ตรงสวิตช์เห็นไหม สวิตช์มันก็จะมี อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวปุ่มเปิดเครื่องเห็นไหมครับ ตัวปุ่มเปิดเครื่องเนี่ย อ่า
เรื่องอะไร
มันโดนน้ำเห็นไหมครับ สังเกตว่ามันโดนน้ำ มันโดนน้ำเห็นไหมครับ อ่า มันโดนน้ำแบบนี้นะครับ ทำให้เกิดอาการช็อต นะครับ สถานะคือทำงานค้างไว้แล้วมันก็ ให้เราเนี่ยทำให้เครื่องเนี่ยครับ ปิดเปิดเครื่องแบบนี้นะ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาแก้ไขอาการนี้กันนะครับ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่า ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนสวิตช์เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหม อ่า ครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการนะครับ ใส่ นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ลองทำการเปิดกันครับ อ่า ผมทำการกดเปิดครับ
ที่ไหน ญี่ปุ่นอ่ะ
ที่ว่าเขาอ่ะแบงแบงที่ว่า ละลายในปาก
อ่า เห็นไหม เรารอ ชมนะครับว่ามันจะบูตเข้าหน้าปกติไหม หรือมีทำการเปิดปิดเครื่องเห็นไหม โลโก้ที่สองมาละ น่าจะผ่านแล้วนะครับ เห็นไหม อ่า เพราะว่า อ่า ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวสวิตช์ปิดเปิดเนี่ย มันช็อต มันทำงานค้างอยู่ ทำให้เกิดอาการ อ่า เหมือนกับเรากดปุ่มปิดเปิดเครื่องเนี่ยค้างไว้ตลอดเวลานะครับ เครื่องก็จะมีอาการรีบูตโลโก้อยู่ตลอดนะครับ ไม่เชื่อก็ ลองมือถือในมือดูก็ได้นะครับ เราลองกดปุ่มสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยค้างไว้ตลอดนะครับ ตัวเครื่องมันติดขึ้นมาก็ยังกดไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวตัวเครื่องก็จะรีบูตนี่ครับ คืออาการนี้เกิดได้กับ อ่า ปุ่มสวิตช์ด้านข้างครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับผม ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ที่มีสวิตช์แบบนี้นะครับ ก็ เกิดอาการนี้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ ใช้มือถือก็ระมัดระวังด้วยนะครับอย่าให้มันโดนน้ำนะครับเพราะว่ามือถือเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันไม่ถูกกับน้ำนะครับอย่างตัวนี้ตัวมือถือผมซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขึ้นมาได้เลยนะครับ ในส่วนของทางร้านนะครับก็จะมีเป็นสวิตช์ตัวนี้นะเห็นไหมเป็น เม็ดเม็ดแบบนี้นะครับคือไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทั้งแพนะครับก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้นะครับในส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับอะไร มาบางรุ่นนะมันหายากนะครับมันหาค่อนข้างยากเราก็ใช้ในส่วนของการเปลี่ยนเป็นเม็ดสวิตช์แบบนี้แทนนะครับเห็นไหมเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้นะครับ ทางร้านก็มีพร้อมไว้ให้บริการนะครับบางที ถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นเม็ดแบบนี้นะครับรอสั่งแพวันสองวันนะครับก็เสียเวลาไปแต่ถ้ามาตัวนี้ปุ๊บมาที่ร้านนะครับทางร้านก็ใช้เวลาเปลี่ยนไม่นานนะครับรอรับได้เลยนะครับแก้ไขอาการ ตัวเครื่องมีอาการติดดับค้างโลโก้แบบนี้นะครับลูกค้าต่างจังหวัดจะ อ่ะไปลองถามนะครับเปลี่ยนที่ร้านมือถือใกล้บ้านก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าเขาไม่มีอะไรก็ส่งมาทำที่ร้านออมทรัพย์โมบายได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับอาการ เปิดเครื่องขึ้นมาติดค้างโลโก้แล้วก็ดับลงไปนะครับ อาการนี้อาจจะมีหลายสาเหตุนะครับก็คือเบื้องต้นทางร้านก็จะเช็คในส่วนของตัว รอยบอร์ดขึ้นมาก่อนนะครับดูสวิตช์มีคราบน้ำไหมแกะบอร์ดออกมาจากสวิตช์นะครับหรือว่าถอดแพสวิตช์ออกก่อน แล้วเปิดเครื่องดูนะครับว่าอาการค้างหายไปไหมถ้าอาการ บนโลโก้ติดดับหายไปก็แสดงว่าเป็นที่สวิตช์แน่นอนชัวร์นะครับแต่ถ้าอาการยังไม่หายไปก็น่าจะเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์หรือเป็นที่ตัวบอร์ดก็ทำการแก้ไขต่อไปนั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กดแชร์กดใช้นั้นจะโมบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนี่นะคะ เย้